โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ KirovTH นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Metalstorm นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเรื่องวิธีหาตังค์ภายในเกมหรือว่า Siver นั่นเอง อ่ะ ในหัวข้อแรกอะหาตังค์ได้จากไหนบ้างหนึ่งเลยได้จาก pass ก็คือเนี่ย season pass ซึ่ง season pass เพิ่งเริ่มได้ไม่กี่วันเนี่ยครับ pass เนี่ย ตอนนี้ราคา pass อ่ะจะอยู่ที่ เดี๋ยวสักครู่นะคุณดู pass จะมีอยู่สองแบบนะก็คือปลด pass ธรรมดาเป็น Fight Pass ในราคา 169 เหรียญนะครับ เอ้ยผิดจุด 169 ทอง แล้วก็ Fight Pass Bundle นะ จะปลดที่ 249 ทองนะ ทั้งสอง pass ต่างกันยังไง 1 ถ้าเป็น Fight Pass Bundle ใช่ไหม ก็คือมันจะปลดล็อกเลเวลให้ 6 เลเวลเลยฟรีๆ โดยที่เราไม่ได้ไปทำภารกิจเพื่อเพิ่มเวล ก็จะมีประมาณนี้ เงินจะได้ต่างๆ เนี่ยจะได้ตามเลเวลเลย ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรืออะไรต่างๆสำหรับคนดูที่แบบปลดใช่ไหม เวลแรกอะปลดได้เลย 6,000 Silver แล้วก็ตามของต่างๆ แล้วก็อะไรต่างๆ ในเวลสุดท้ายรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะแจก Aircraft Credit ด้วยมั้งต่อมาได้จากไหนบ้าง ได้จากกล่อง เนี่ยกล่องพวกเนี้ย กล่องอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง clan หรือว่ากล่องจากการซื้อหรือเติมเกมนั่นเอง ต่อมา ก็จะมีไอ้ตัวนี้ ที่กล่องที่ได้จากการแลกจากแต้ม Ace Coin มันจะมีอยู่ในร้านค้าอยู่ เดี๋ยวผมกดให้ดูเนี่ยร้านค้า A Shop ใช่ไหม เห็นไหม ใช้ 250 แต้ม 50 แต้ม Ace Coin ในการแลก ซึ่งสำหรับใครที่เหลือแต้มเยอะอย่างเงี้ย ก็สามารถแลกกันได้ แต่ส่วนตัวผมว่าผมจะเก็บไว้สัก 600 แต้ม อย่างน้อยต้องเก็บไว้กับตัว 600 แต้ม เพื่อที่จะ เพราะว่าบางครั้งบางสัปดาห์บางวันอ่ะ มันจะเอา skill พิเศษของเครื่องอ่ะ มาให้แลกด้วย ซึ่งผมก็เลยเก็บไว้ มันใช้ราคาประมาณ 600 H coin นี่แหละ ซึ่งถ้าเกิน 600 H coin ขึ้นไปอ่ะ ผมก็จะทำการอาจจะเปิดกล่องหรืออะไรต่างๆ เพื่อเอาชิ้นส่วนด้วย แล้วก็มันได้ตังค์ด้วย แต่ที่คุณผู้ชมเห็นมีเยอะๆเนี่ย คือผมไม่แลก เพราะว่าผม skill ติดเครื่องผมอ่ะ มีทุกเครื่องแล้ว เหลือแค่อัพเป็นขั้น 2 ก็เลยเก็บไว้ก่อน ยังไม่ได้ซื้ออะไรต่างๆ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือได้จากการเติม ซึ่งถ้าใครดูไลฟ์ผมในเมื่อวานก่อนอะผมเปิดให้ดูแล้วว่าราคาในคอมอะมันประมาณเท่าไหร่ มันห่างกันจากในมือถือค่อนข้างเยอะเหมือนกันแบบครึ่งต่อครึ่งอะ ซึ่งในราคามือถือตอนเนี้ยอ่ะ คุณผู้ชมเห็นปะ30ทองอะราคาตอนนี้อยู่ที่62บาท ยังไม่รวมค่า VAT ค่าอะไรด้วย ซึ่งถ้าเป็นในคอมอะ ถ้าเติมผ่าน Epic Game อะรวมค่า VAT ค่าอะไรต่างๆ ค่า VAT ประมาณ2บาทหน่อยๆ แล้วก็ค่าทองมันจะประมาณ32บวกค่า VAT อีก2บาทก็จะเป็นประมาณ34ถึง35บาทแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอ่ะซื้อเยอะใช่ไหมแบบ 2,000 ทองอย่างเงี้ย มันก็จะลดราคาลงมาจากปกติมันจะต้องเป็น 2,000 ใช่ไหมมันก็จะเหลือประมาณ 1,600 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่สะดวกอย่างเงี้ย ก็เติมผ่านพ่อค้าก็ได้ แต่ถ้าใครที่ คิดอยากจะเติมแต่ไม่มีคอมอย่างเงี้ยก็ ของผมก็จะมีรุ่นน้องในแคนก็รับเติมอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ละกัน อ่ะ ต่อมา ได้จากกล่องแล้วก็ได้จากนี้ใช่ไหมต่อมาก็คือได้จากกล่องแคนครับ กล่องกิจกรรมแคนอ่ะกิจกรรมแคนเพิ่งเสร็จไปด้วยเพิ่งเสร็จ วันนี้ คุณผู้ชมเห็นปะที่มันเขียนว่า Event Complete อะตรงเนี้ยเนี่ยเห็นกล่องปะซ้ายมือซึ่งตอนนี้แคนผมอะ ทำเสร็จสิ้นแล้วก็คือได้กล่องที่ขั้นที่18เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่า มันได้อะไรบ้าง เห็นปะได้ silver 4,900 แล้วก็จะได้เป็นพวกชิ้นส่วนแล้วก็อาจจะเป็นเนี่ย เงินที่ใช้ในการอัพ mod อะไรต่างๆแล้วก็ถ้าดวงดีใช่ไหมคุณก็จะได้ skill พิเศษของเครื่องมาด้วย อย่างแย่สุดเลยคืออย่างน้อยคุณก็จะได้ mod อ่ะเนี่ยชิ้นต่อไปน่าจะเป็น mod มั้งนะ เอ้าไม่มี mod เลย เสียดาย ก็ สำหรับอีเวนต์รอบนี้ก็ของผมจะได้ประมาณนี้ สำหรับ clan อื่น อันนี้คือกล่องขั้น18นะได้ 4,900 ถ้าเกิดว่า clan ของคุณผู้ชมอ่ะ ได้ประมาณแบบ เยอะ ประมาณสักขั้นสุดเลยก็คือขั้น20อ่ะจะได้ประมาณ 5,000 กว่าๆซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะนะ 5,000 นี่น่าจะอัพได้ประมาณ4เวลเลยมั้งเพราะว่าเวล8มันต้องใช้เงินประมาณ 10,000 หน่อยๆ ในการอัพ แล้วก็เงินที่จะได้ อันนี้น่าจะได้เป็นได้ต่อเดือน คุณผู้ชมเห็นว่าตรงนี้ สำหรับ clan ไหนที่มีคนเติม pass เติมแบบ season pass เยอะอย่างนี้ใช่ไหม ก็ สามารถกดรับในนี้ได้นะ ใน clan เนี่ย มันกดได้ทั้งหมด 10 ครั้งต่อ pass 1 pass อ่ะ ก็คือ 1 เดือนอ่ะ จะกดได้ประมาณ 5,000 Silver ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ แนะนำว่า อย่าลืมกดรับกันด้วย เพราะว่ามันถือว่าเป็นเงินฟรีได้กันทุกคนนะ แต่ถ้า clan ไหนไม่ได้เติม pass ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้ เนี่ยเห็นปะ พอผมรับถึง 10 แล้วก็คือผมจะกดรับต่อไม่ได้ละ ช่วงนี้เซิร์ฟก็เน่านะทุกคน เรียบร้อย สำหรับใครที่สงสัยอะไรต่างๆ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เพิ่งได้งานมา เดี๋ยว ต้องเก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กซื้ออะไรก่อน เดี๋ยวจะมาทำ คลิปให้ดูแล้วกันว่า อะไรยังไงบ้าง เรื่องเกมนี้ ซึ่ง ผมพอมีความรู้มาเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ผมไม่สามารถถ่ายทอดได้แค่นั้นเอง ถ่ายทอดได้มากสุดก็คือคนในแคนผมที่ผมจะถ่ายทอดให้ได้ ก็จะมีประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ